ขอน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ข้าขอเชิญเสด็จพระสรรเพชญพุทธองค์ ณ ลาสภาทรงพิชิตมารและเสนา ยี่สิบแปดพระองค์ นายกสงฆ์ทรงสมญา ตัณหังกรเป็นต้นมาทรงดื่มแล้วซึ่งรสธรรม จตุสัจอันประเสริฐทรงคุณเลิศดีหลกล้ำ ยอดบุญพระคุณนำยิ่งเทพไทยไตรวิชา โปรดรับประทับทรงณที่ตรงกะหม่อมข้า พระพุทธเจ้าสาธุปนมบังคมเชิญ ขอให้พระพุทธสักยะพระจำเริญ ประทับบนเศียรเทินปัดสรรเสริญพระบารมี ขอให้พระธรรมอริยวิสุทธิศรี ประทับจากขุอินทรีย์ให้ข้ามีปัญญาญาณ ขอให้พระสังฆวิสุทธคุณาจารย์ สถิตประดิษฐานอุระข้าอย่ารู้ไกล ให้พระอนุรุตบริสุทธิ์อยู่หาไทย พระสารีบุตรไพโรจนัยณเบื้องขวา เบื้องหลังพระโกฏัญญสถิตจิตตสา เบื้องซ้ายพระโมคคัลลานสถิตสถาพร หูขวาพระอานนท์ประชุมชนปนมกร พระราหุลอุดมพรสถิตร่วมจรัญญา หูซ้ายพระกัสสปนิราชภพกิตติมา คู่กับพระมหานามสถิตประดิษฐาน พระพุทธโสภิตผู้เรืองฤทธิ์อุดมญาณ จอมมุนีวีรหารไตรวิชาปภากร ดุจดวงพระอาทิตย์แรงร้อยฤทธิ์พันแสงศร สถิตเกตอุดมกรปัจฉิมภาคพิบูลพันธ์ พระกุมารกัสสปผู้เจนจบวจีสัน บ่อบุญคุณานันท์สถิตโอษอลังการ ขอให้พระปุณณเถระพระอังคุลีมาน พระอุบาลีสารพระนันทะพระศิวลี บรรจบเป็นเบญจพระเถระผู้เรืองศรี สถิตอยู่ณราชมีเสน่ห์ดีไมตรีตาม แปดสิบ พระสาวกมนต์สาธกผู้เรืองนาม เรืองเดชทุกโมงยามด้วยศีลาที่คุณคง สถิตทั่วทุกส่วนกายทั้งน้อยใหญ่ประทับทรง เป็นคุณจำเริญมงคลาเลิศประเสริฐศรี ขอเชิญพระปริตรอันศักดิ์สิทธิ์ในแดนตรี เมตตาและปาณีบริรักษ์นิราศภัย เบื้องหน้ารัตนสูตรธรรมวุฒิอันเกรียงไกร ทักษิณอันลือชัยเมตสูตรพระพุทธมนต์ ปัจฉิมทัชคสูตรพุทธาวุธวิเศษล้น อุดรมหามนต์อังคุลิมาลสูตรเสริม ขันธโมพระปริตรดังจักริดประสิทธิ์เฉลิม อาตานาติยสูตรเติมพระขันเพชรเผด็จมาร เพดานกั้นมารอากาศให้ประลาดเกษมสาร อีกให้เป็นปราการกำแพงแก้วกำจัดภัย ทวารบทกฎเจ็ดชั้นดำรงมั่นเตโชชัย พระชินราชประสาทให้เป็นเกาะใหญ่คุ้มครองตน ด้วยเดชพระชินสีห์เรืองฤทธีมหิทธิดล กำจัดภัยทุกแห่งหนทั้งวิบัติอุปัทวา ทั้งภายนอกและภายในเกิดเป็นภัยไม่นำพา เพียงลมร้ายพัดไปมาไม่บีทาอย่าอาวรณ์ เมื่อข้าสวดพระสูตรพระสัมพุทธบัญชร สูงสุดพระพุทธพรในพื้นเมทนีดล กลางชินบัญชรคุณากรกิตติพล หวังใดให้เป็นผลจากกุศลสาธยาย ขอมวลมหาบุรุษหน่อพระพุทธฤาสาย รักษาข้าอย่าคายตลอดกาลนิรันดร อีกเวทมนต์ดลคาถาที่มนต์ข้าประนมกร เล่าเรียนเพียรว่าวรอนุสรณ์ตลอดมา เป็นคุณคุ้มครองดีอย่าให้มีซึ่งโรคา เป็นคุณช่วยรักษาสรรพภัยไม่แผ้วพาน อานุภาพพระชินะอุปัทวะอย่ารู้หาญ ห่างไกลไม่ระรานประสบงานสวัสดี อานุภาพพระธรรมะให้ชำนะความอัปรี ห่างไกลคนใจผีกาลกินีไม่ก้ำกลาย อานุภาพพระสังฆะให้ชำนะอันตราย ไม่เห็นคนใจร้ายไม่มั่นหมายมาราวี อานุภาพพระสัทธรรมทุกเช้าค่ำรักษาศี จำรัดจำเริญดีร่มพระศรีชินบัญชร